อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตังโคปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอาภุกโต เอติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวลังเอเตนะสาจวัชเชนะวัฏเทยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวัฒมาเนยะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายามิมาเหสุงตัสสะเตชะสะ กายเนวาจายวเจตสวา พุทเทปุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท สวาคาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวลังเอเตนะสาจวัชเชนะวัฏเทยังสาตุสาสเน ธัมมังเมวัฏมานัยยะยังบุญยังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสะ กายเนวาจายวเจตสวา ธัมเมปุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอาจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาภุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อานุตตรังปุญญเขตังโลกัสส
ส
ติ
นาทิเมสรนังอัญญัง
สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะวัดเทยังสาธุสาสเน สังฆังเมวัฒมานายะยังบุญยังปัสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสเตสสะ กายนวาจายวเจตสวา สังเคกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตังกาลันตเลสังวริตุงวสังเค
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณเมหินังปาเทจะอาจารยสัพพทังมาคานาทัสนังภูเมสุเจวะสเกสุพรหมเทเวมหิติเกกาหามิปิปริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุตาสเตสาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิเตโชสิทธิลาโภชโยนิจัง สิทธิเตโชเนหังสิทธิพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอังสาสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคาคันธปริตังปิยังมะมะนาชาเรติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตกิตาปริตังพนันตุสกเกกาเมจรุเปสิริสิขรตเตจันตริเกวิมาเน ทีเประเทจักขาเมตรุวนาคาเนคีหาวทุมิเกเต ภุมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยขคันธพนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุสาธุสาธุเด้อคุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลธรรมภาวินัยทั้งแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์ ได้แก่คุณพ่อพระศรีอริยะคุณพ่อพระโพธิสัตว์คุณพ่อธรรมิกราชเจ้าคุณพ่อลินการปาตีแดงแขนสันยาวคุณพระพุทธคุณคุณพระธรรมคุณคุณพระสังฆคุณคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณแม่เจ้าหานางธรณีอสูรภูตนาคที่พกสันฟ้าสมาสนีเจ้าฟ้าจาตูมคุณพ่อกุกุสันโธโกนาคามาโนคัสโปโคตโมอริยมตโยคุณพ่อเทโวสุวาสิอานคุณพระธรรมิกราชเจ้าคุณพ่อค่ำคุณพ่อบัวค่ำคุณพ่อดำคุณพ่อตั้งค่ำคุณพ่อกำพ้อยคุณพ่อปลอดภัยคุณพ่ออรหัตเจ้าทั้งห้าร้อยห้าพระองค์จงเสด็จลงมาลงมาเด้อทึ่งทึ่งได้แก่พอพญาอินทาจตุโลกบาลนสีพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตามืดพระฤาษีตาบอพระฤาษีตาไฟพระฤาษีพระสงฆ์พระเจ้าก็โปรดสงไขที่ทรงธรรมจำศีลอยู่ทุกคนขอรบขนมบูชาเด้อได้โปรดเสด็จมานางเป็นประธานพิธีตลอดถึงองค์ผู้ดำผู้วัดผู้ไหว้เจ้าที่เจ้าฐานผู้ที่ประจำอยู่ที่อาต้นโพลมโลกนี่ก็ดีเมื่อนั้นลูกเต้าและหลานได้มาทำพิธีขอได้ไปสี่หกสองมันออกสองสี่หก
กดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆน้องๆเราด้วยนะคะ
ที่พอว่าถ้าออกแล้วให้นำเอาดอกบัวเก้าคู่มาถวายเด้อเมื่อนี้ลูกเต้าก็ได้นำเอาดอกบัวเก้าคู่มาถวายอีพอพร้อมด้วยผลอาละไม้ต่างๆเครื่องกิยาสังเวยต่างๆของลูกศิษย์ลูกหาผู้เขาเจ้าได้โชคได้ลาภน้ำละลาบัดนี้มื่อนี้ลูกนี่เอามื่อนี้ลูกเต้าก็สิมาขออีพอต่อเด้อเอาบัดนี้ลูกเต้าสิขอถวายก่อนตามอีพอขอเด้อ เอาสาธุสูปาพยัญชนะสัมปันดังสานีนังภูชนะนางอุทกังวนางพุทธสาภูเชมะข้าพเจ้าขอถวายผลไม้ต่างๆเครื่องกิยาสังเวยตลอดถึงดอกบัวเก้าคู่แด่องค์พระพุทธเจ้าตลอดถึงเทพภูมิเทวดาที่ประจำอยู่ณสถานที่แห่งนี้เถิดสาธุ สาธุ สาธุสาธุ สาธุ
เป็นพลาสติกเด้
เออเป็นพลาสติกเนาะ อ่ะ อุกาสะอุกาสะอรหังวัฏฐามีข้าพเจ้าขอราธนาเอาธรรม คำของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าผู้ที่ปรินิพพานมาแต่แล้วว่าบิหินมีไส้ข่าวขอบอกถวายในขันธ์ทั้งห้าของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ขาดโดยสาธุอุกาสะอุกาสะอรหังวัฏฐามีข้าพเจ้าขอราธนาเอาคุณพระรัศมีรังสีเจ้าเก้าประการขอจงลงมาบันดาลในขันธ์ทั้งห้าของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ขาดโดยสาธุอุกาสะอุกาสะอรหังวัฏฐามีข้าพเจ้าขอราธนาเอาคุณกรุณาคุณคุณเมตตาคุณแห่งองค์สมเด็จคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยคุณพระธรรมและพระสงฆ์คุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์ขอจงเสด็จลงมายักจังตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งห้าของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ขาดโดยสาธุอุกาสะอุกาสะอรหังวัฏฐามีข้าพเจ้าขอราธนาเอาคุณพระกุกุสันโธโกนาคามโนคัสโปโคตโมอริยมโจจงมีแห่งขาดโดยสาธุพุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกาธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกาสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกาพุทโธโลกาเทนะอากาศขาทินังสติธัมโมโลกาเทนะอากาศขาทินังสติสังโฆโลกาเทนะอากาศเทนังสติพุทโธนิมิตธัมโมนิมิตสังโฆนิมิตพุทธังบอกซองแกงโลกาธัมมังบอกซองแกงโลกาสังฆังบอกซองแกงโลกา พุทโธแก่งธรรมแก่งสังฆแก่งพุทธังไขธรรมไขสังฆังไขไขได้ปัญญาสองแก่งโลกธรรมทั้งแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์คอยลงมาแก่งในถาดในขันธ์แก้วมะอาอุอาอุมะของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ข้าเดสาธุสาธุสาธุอากาศเทวดาพุทธเทวดาธรรมเทวดาพระทนังเทวดาสัตว์ถึงเทวดาบริวารเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั้นพุทธกายสิทธิเทวดารักษาวันก็ดีรักษาปีก็ดีรักษาทิศก็ดีทิศตะวันออกก็ดีทิศตะวันตกก็ดีขอนอนป่าจริงก็ดีเทวดารักษาวันอังคารก็ดีวันพุธก็ดีวันพฤหัสก็ดีวันศุกร์ก็ดีวันเสาร์ก็ดีที่ดีวันจันทร์ก็ดีส่วนที่นางเรวสักกิรุทวหังจะกล่าวถึงแม่ธรณีที่อยู่พื้นพัทวีชมพูนี้ขอเชิญทุนางขอมาช่วยเหลือในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอเชิญเรียกเทพภูมิเทวดาทั้งหลายเด้อลงประทับร่างผู้ขาพิจารณาให้ลูกให้หลานเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิออกตัวไหนก็ขอให้ประทับร่างลูกและก็บอกพี่บอกน้องบอกป้าบอกลุงผู้คนที่มาคอยรับช่วงเราฟังอยู่นี่อาผู้ขาขอนิมนต์เด้อพอเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปริยนาสตมาทินากโลโสอินากุมากตาอตินากโลโสอินากุมากลาปตนิมนเนมนอุตุมาลาจตาติติอิตินาโลโสกุมาลาปตมาลาสตยนะอุตมาลิอิตินากโลโสอินากุมากลาสตาพุทธพุทธมหาปัญญาบารมีจงก็เกิดบังเกิดอริยสัตตเยนะอิตินากโลโสอินากุมาอาอาอิอิอุอุอุอาอาอายนะเทเทเทโตโตโมโตยะตาสีนามโกโรสยนะโคลลามัทธเทเทจินาลูสีติติอุวสาจินากลาชาตายติติเตโมวายติขลากายนาสีตินาโรโสโตโลกุวลากุลุละบาลิติติโยอายนะคุชินากลาชิติเอตโนโสอายนากาตาตาเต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 ตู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 จิกิกุโกกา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 กินบ่ทันอิ่มติโลกว่าหันนา
บ่ทันได้พ่อสร้าง
กินบ่ทันอิ่มทันเต็มแต่
บ่ท่านอิ่มท่านเต็มบ่ท่านได้สร้างอยู่ปู
อ๋อ อายาดีใจเด้อเห็นลูกเห็นเต่าเราหลานว่าโตมาห้อมกันเมื่อนี้มีอย่างอีกต่อแล้วเมื่อนี้นะมีอย่างอีกแน่บอกพอเนาะ
สาธุเจ้าค่ะ ก็อยากมาขอปูเฮ็ดปูสร้างโต๊ะจริงจ้วยน้ำปูนี่ล่ะเจ้าค่ะ
อาจีสีอาจีสีอาวันเมืองเขาเฮ็ดเขาทำเขาสร้างกันนั่นเต้เขาเฮ็ดกันเต้ยาตุโทยาตุโทอาจินาตุโทโมโคสีจีจิวตุโมจิติตาโอโอโยโตโตโออีอูหกมาแล้วหกมาแล้วหกมาแล้วหก
เจ้าค่ะ กสิผ้าล่ำผ้ารวยต่อไปนี่ล่ะเจ้าปู
มาแล้วพี่น้องหกมาแล้ว
มาแล้วโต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 โอยานาพุทธบาราหกเจ็ดสอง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 หกเจ็ด
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสองหกเจ็ดสอง
สอง
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสองค่ะพี่น้อง
คนชิงลูก
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสองเด้อจ้า
สองค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
รวยไปด้วยกัน
แขนแขนเด้อค่ะพี่น้องแขนแขนเด้อค่ะ
หกเจ็ดสอง หกเจ็ดสอง รับส่งตัว สองครับ
บอก
สามร้อยกว่า
ให้เขาไปหลายเทื่อแล้วเด้ ให้เขาไปหลายเทื่อแล้วแต่ว่าเขาก็ เข้าไปแล้วมันก็พากันสวยกันเฮ็ดกันบ่ก็ อาบ่ทำบ่สร้างให้
เจ็ดสองครับหกเจ็ดสองหกเจ็ดสอง
อืม เฮ็ดให้เพิ่นได้เด้อ พากันเฮ็ดให้เพิ่นแน่บ่แม่นพากันสวยตีอีอาอูอูอาอาไปแล้วบ่แล้วเด้อ ไปแล้วบ่แล้วเด้อ
แต่สิมาสั่งทุกคนน่ะตัว ห่มกันมาอยู่นี่แต่สายบุญบารมี
ผู้ใดก็ได้กินยากินไปพอแล้ว ตัวนั้นมันมาจำศีลอยู่นี่ เฮ้ยยางบริน้ำมัน แล้วยาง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 ไปไปไปเล่นไปเล่นน้ำมัน กาบวววววอย่างก็ไม่หลายหรอก ดามันยาน ป่าก็เลยไปบอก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 ที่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 ใจหูมันเอาไว้นั่นว่าเขาเขาเขาเอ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 าไว้ข้างล่างน่ะแปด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 ห้า
แปดห้าล่าง
เบอร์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 ก็เดี๋ยวเราบูฮูฮูหาโฮโฮโฮเกสอง หาหาไปเพศกาลานาเบิ่งเอาเด้อลูกเด้อ หากินสางขั้นแปลงมันค่อยได้ อืมกินสางขั้นแปลงมันค่อยได้เด้อคันว่ากินบ่สางบ่ขั้นบ่แปลงมันบ่ได้ดอกแค่ยังกะไร
ห้าห้าแปดสามตัวตัวใดก็ไม่นั่ง
เจ็ดสองล่างห้าแปดจ้า
เจ็ดสองสามตัวสองตัวตัวใดก็นะ
ห้าแปด
ห้าแปด
ได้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 หลายอยู่บ่
แต่ก็หลายแล้วค่ะปูขาววันนี้
ฟัง
งวดนี้ก็สิแล้วพุ่นละที่ปู ก็สิค่อยค่อยขอค่อยเฮ็ดไปน้ำปูนี่ซะก่อนล่ะเด้อบาดนี้
หกเจ็ดสองแล้วก็แปดห้าล่างนะครับเออเอา
ข้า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 หายได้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  ได้ได้ได้แล้วเอาบังไฟไม่จูดให้จักเก็ตบังเลยนะ
สา
อ่าอ่าอ่าบาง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 ไฟมาจุดไฟพอว่าปุ๊บปุ๊บได้จะกินบ้าง
ผู้ละเจ็ดบ้างเนาะ อ๋อเสียมาแต่
หายหายหายมาไปไปไปหลายแล้วมันก็มันก็มาหากูอย่างจะเชื่อนะ อืมเห็นบอกน้อยเนี่ยมันมันเฮ็ดอีหลี อ่าเมื่อมัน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 ว่ามันสิแถหัวมันว่ามันแถหัวได้ มันว่ามันแถหัวได้อันอันเดินยางไปเลยนะมันจะหน่อย ว่าว่าพอว่าว่าทั้งหลายเนี่ยพอว่าว่าไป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  ไอ้หูแล้วพอกตีมาเลย นะอ่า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 อย่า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 เบื่อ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 อืมอืมอืม
ย่านลูกย่านหลานเมื่อย
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเหลือแต่ปู่นาคละ
ไปแล้วเหลือแต่ปู่นาคบาดนี้พี่น้อง
อ้าว เอานี่แม่ โอ้ คนเฒ่ามาเว่ามันกับพ่อแห้งอยู่เลยเนาะ อืม อืม เออเพราะว่าลูกเต้ามือว่านมือก่อนกองปราบเขาไปหาพอเนาะ
อืม
ซึ่งเป็นน้องชายหลาผู้นาคนี่ละ คนทำงานอยู่กองปราบ
อืม
เพิ่นเขามาหาว่าอีพอ นะเพิ่นก็อีพอปกติเขาจะได้เนาะเขาอยู่ในสมณเพศแต่ก็เลยว่าอีพอ ลูกเจ้ามันก็หลายแท้ เฟซปลอมเขาจะไปเฮ็ดเป็นกลุ่มลับก็มี เป็นนั่นอีหยังก็ล่ะ เก็บเงินช่องก็มีประกาศเวลาตกจุดอีนะ ของปูนาคไม่มีกลุ่มลายกลุ่มซ่องกลุ่มไม่หยังไม่จะเปิดเผยจังซี่ หาจังสั้นเฟซปลอมเขาจะเอาไปเฮ็ดก็ดีหรอก ดีอย่างหนึ่งมันเสียอย่างหนึ่งแต่ว่าอย่าเอาไปปักเล่นกันพนันเห็นอะไรนี้ พอบริวารเนี่ย เขาเอาไปเฮ็ดเลขวงเลขปลอมมีอย่างแน่ก็หลายแต่ว่าให้เข้าใจปู่นาคไว้ตรงนี้ทุกทุกช่องว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้การเล่นการพนัน ปู่นาคบ่มีจังสั้นสนับสนุนให้การทำบุญ ได้แล้วให้มีให้มาทำบุญมันจะได้มีทุนต่อ บ่ต้องไปท้าขันปู่นาคบอกว่าเมื่อไหร่เฮ็ดก็คืออังเฮ็ดจังทำจังทางว่าเด้อนั่นล่ะฝากไปเบิดทุกคนทุกคนละน้องชายมันลงมาจากกรุงเทพฯพุ่นเด้ ขี่รถลงมาหาโดยตรงเลย ทำงานอยู่กองปราบมันก็เลยมาหากันเลยโอ้ยไอ้บริยานหรอกเพราะอย่างที่เราทำถูกต้อง หมดทุกอย่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทุกช่องกันแล้วกันที่มาถ่ายทำอยู่นี่ เพิ่นขออย่างแน่ก็ว่ากันนะเว้าฟังบ่คัก
บังไฟเจ็ดบัง บังไฟเจ็ดบัง เอามาถวายให้ได้บ่
นี่ปัญญาเฮ็ดให้เพิ่นมา
นี่ปูสั่งแล้ว
แม่ทางวัดทางว่านี่
สั่งแล้วสั่งแล้วเจตูสั่งแล้ว
เบิดแม่นบ่ ยอมต่อปูเบิดแม่นบ่ เฮ็ดให้ได้แม่นบ่
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
จ้าได้ได้
ถ้าได้สร้างงวดนี้แล้ว ฟังคำผู้นาคไว้นะ ปู่นาคสิเดินเที่ยวลงจากวัดดอนโพมาหอดวัดพี่ เอาบังไฟมาจุดให้พร้อม สัจจวาจาผู้นาคทำจังไหนเหตุจังสั้น
ว่าจังไดกับปู
ฮะ
ว่าจังไดกับครับบ่ได้ยินครับ
หกเจ็ดสองค่ะ
นี่กว่าพระได้จำนวนที่เพิ่นบอกไปว่าหันสีธรรมยตามาจากวัดดอนโพมาถึงวัดนี้เถอะบังไฟมาจุดในพร้อม
ร่วมแปดหานะบ่ปู
ของของคนนี่แหละ
ร่วมหมดเลย
ของเพิ่น
ตัวได้เนี่ยก็ค่ะปู
คือยังละแปดห้าบ่
แปดห้าหกเจ็ดสอง
แปดหาครับผมเจ็ดสอง
เจ็ดสองกับแปดหาพี่น้อง
สาธุเด้อปูเด้อ
เอาถ่ายรูปเอาเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้อง
ยกขึ้นสูงๆเห็นไหมปูทั้งหลังก็เห็น
เอาไปเดินละทางเดินละทาง
เอามาทางนี้นะทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนทางนี้แคปหน้าจอไปเด้อ
ถ่ายถ่ายไปรูปถ่ายรูปไปนะคะ
หกเจ็ดสอง
แคปหน้าจอไว้เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวสิรอดซองมาให้นะพี่ เอาพอเอง เอาพอชิน
บ่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิมาอีก
อ๋อต้องหมุนมาหรอก ไอ้หัวมันคือสั้นละ
ตรงเลย
เดี๋ยวเพิ่นก็มา
มันมันน่านได้สั่งเนาะปูนะ
ว่า
พ่อหันมาทางนี้นั่นเลยค่ะ
ปูหยุดก่อนจ้า
แคปหน้าจอเลยนะคะ
เต็มเลย บ่ดังวันนี้
หกเจ็ดสองหกสองหกเจ็ด เจ็ดสองล่างแปดหาจ้า
แตกสามตัวสามตัวบนสองตัวล่างเก็บบัง
เอา
ปูปูปู
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านนี้ก่อนเอาอีแม่ทายก่อนเอาอีแม่
จ้า
หัวใหญ่นี่บัง
เดี๋ยวทางนั้นเด้อ
เออ
เอาพอแล้วเนาะเอาแม่
หัวเพิ่น
เออแม่
หลายคนจัตุปัจจัยมาเดี๋ยวเอามา
ปูติปูป้อนปูติรับเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยว อันผู้ใดบ้านนี่มาห่วมบุญรับปูน่ะมาเด้อ
อยู่มาพอ แม่ครับ เดี๋ยวเราก็
เอาผู้ใดบ่มา
เอามานับเด้อผู้นาคมานับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เพราะว่าผู้นาคถวายเจ้าว่า
ถวายของ
เขาจะนายกเขาเพิ่นเพิ่นสินับเพิ่นสิถามเจ้าก่อนบ่
มาเด้อมาเด้อซอยปูมันถวายมื้อนั้นยอดเพิ่นเขาว่าเพิ่นเขาพรรษาฝนตกฟ้าโล่งเพิ่นไปบิณฑบาตบ่ได้
เอามาแล้วเอามาตัวนี้นะ
จบไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มิโชครวมกันด้วยจ้าเด้อ
ไปน้ำกันจ้าพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
ครับผมนี่ละอุสิมัน เอามันมันมัน
สาธุสาธุจ้า ขอให้มิโชครวมกับปูนะจ้าเนาะรวมกับทุกคนจ้า
โดดโลกกลางทาง ถวายฝนตกฟ้าลงกับบิณฑบาตบ่ได้
ว่าเออ ไม่ตัวนะ